This is PostToday Podcast.
The Expert วิเคราะห์เจาะโลกกับกรกิจดิษฐาน สวัสดีครับ วันนี้ The Expert จะมาคุยกันเรื่องกรณีพิพาทในทะเลจีนใต้ ซึ่งกำลังคุกรุ่นขึ้นเรื่อยๆ หลังจากที่ทั้งจีนและสหรัฐเผชิญหน้ากันโดยตรงนะครับ โดยที่ระหว่างที่จีนกำลังซ้อมรบกันที่แถวๆไหหนาน แล้วก็ทะเลจีนใต้นั่นแหละครับ สหรัฐได้ส่งเครื่องบินเข้ามาป้วนเปี้ยนแถวนั้นซึ่งจีนบอกว่าล่วงล้ำเข้ามาในเขตนั่นนะอ่าเขตน่านฟ้านะฮะน่านฟ้าเฉพาะทางจีนเลยยิงขีปนาวุธขู่ไปนะครับนี่คือความเคลื่อนไหวซึ่งค่อนข้างน่ากังวล ถามว่าในในส่วนตัวของผมกังวลขนาดนั้นหรือเปล่าก็คงจะยังนะครับ เพราะว่าจีนกับสหรัฐเนี่ยจริงมีเรื่องกรณีส่งเครื่องบินอะไรป้วนเปี้ยนนี้มาหลายครั้งแล้ว ที่จริงหยุดไปประมาณ ยี่สิบ กว่าปีได้นะครับ ถ้าใครเกิดทันนะครับ พูดว่าเกิดทันเลย คงจะได้ยินกรณีที่เครื่องบินของสหรัฐเนี่ยเครื่องบินสปายถูกไปตกเรือไงนะฮะในจีนนะฮะถูกลูกเรือถูกจับได้ ลักษณะคล้ายๆกันอย่างนั้นนะครับ มันก็มีการกระทบกระทั่งกันไปมาในในในบางครั้งที่รัฐบาลของแต่ละฝ่ายเนี่ยมีท่าทีแข็งกร้าวต่อกันและกันนะครับ พอเปลี่ยนรัฐบาลแล้วหันมาสนใจเรื่องอื่นมันก็เบาลง แต่ถามว่ากรณีทะเลจีนใต้เนี่ยมันจะแก้ไขกันได้ไหมในระยะสั้นเนี่ยยากนะครับ ดีไม่ดีในระยะยาวเนี่ยอาจจะแก้ไขไม่ได้กันแบบสมบูรณ์นะครับ ก็ปล่อยให้เป็นสภาวะเช่นนั้นหรือว่า status quo ไปเรื่อยๆนะ status quo ก็คือให้มันมีสถานะแบบกึ่งกึ่งกึ่งจะมีผู้ครอบครองกึ่งจะเป็นสถานที่ที่อ่าเป็นน่านน้ำเสรีอะไรทำนองนี้นะครับก่อนอื่นหลายท่านที่อาจจะไม่เข้าใจนะครับ ต้องปูพื้นกันว่าเขาทะเลาะกันเรื่องอะไรกันนะครับ ในทะเลจีนใต้เนี่ยอ่ามันมันมันท่านนึกภาพตามนะครับ มันก็จะคล้ายๆกับอ่าเป็นเสี้ยววงจันทร์นะครับ ทางใต้ลงมาจากฮ่องกงเลยก็ได้นับจากฮ่องกงมา แล้วก็ลากผ่านยาวตั้งแต่อ่าสิงคโปร์ฟิลิปปินส์นะครับ ฟิลิปปินส์มาถึงเกาะบอร์เนียวนะฮะตรงกับมาเลเซียแล้วก็มาถึงเกาะนาตูน่าของอินโดนีเซียนะครับ แล้วมาถึงตรงเวียดนามนะครับ ก็คือจะเป็นพื้นที่ที่คาบเกี่ยวระหว่างจีนกับอาเซียนทั้งหมด แล้วก็มีไต้หวันมาเกี่ยวข้องด้วยเพราะไต้หวันก็เคลมหมู่เกาะบางเกาะในฐานะที่เป็นสาธารณรัฐจีนนะครับ ซึ่งผมจะไม่พูดถึงตอนนี้ถึงถึงไต้หวันนะครับ คือประเทศเหล่านี้มีจีน ฟิลิปปินส์ มาเลเซีย บรูไน อินโดนีเซียนะครับ แล้วก็เวียดนามเนี่ย ต่างอ้างกรรมสิทธิ์ในน่านน้ำของทะเลจีนใต้ส่วนนี้ แล้วก็อ้างกรรมสิทธิ์เหนือเหนือเกาะเนินทรายต่างๆในแถบนี้นะครับ พออ้างกันไปเนี่ยมันก็ทับกันไปทับกันมานะตีเส้นพรมแดนทับกันไปทับกันมา เหลื่อมกันไปนะครับ อย่างจีนเนี่ยจีนลากยาวมาเลยว่าเป็นเส้นพรมแดนจาก ไหหนานลงมานะครับ จากเอ่อกวางซีนะกวางซีลงมานะครับ ลาก ลากขนานกับเวียดนามลงมา แล้วก็อ้อมเข้ามาถึงมาเลเซีย อินโดนีเซีย บาบรูไน ไปถึงฟิลิปปินส์แล้วก็ไปถึงไต้หวัน เรียกว่าเส้นประเก้าจุดนะครับ เพราะจีนจะประเขียนแผนที่เป็นเส้นประยาวๆเก้าเส้น ล้อมทะเลจีนใต้เอาไว้นะฮะซึ่งมันไปทับกับประเทศอื่นที่อ้างมันไว้นะครับ ของจีนนี่อ้าง พื้นที่ใหญ่ที่สุดนะ นะประเทศต่างๆนี่ก็ไม่พอใจก็พยายามที่จะ ท้าทายการอ้างของจีน ว่าไอ้เส้นประนี่มันไม่ชอบธรรมนะ อย่างฟิลิปปินส์ก็ ไป ฟ้องร้องกับ เรียกว่าศาลโลกกันแล้วกันศาลโลกก็บอกว่า เส้นประเก้าจุดของจีนมันไม่ชอบธรรมนะครับ ก็ ก็ในทางกฎหมายในทางนิตินัยก็ว่ากันไปนะฮะแต่ว่าในทางปฏิบัติแล้วจีนก็ไม่ได้ฟังอะไรหรอกครับ จนทุกวันนี้จีนก็ไม่ได้ถอนตัวอะไรออกไป ถามว่าทำไมต้องแย่งกัน นะครับ มีการคำนวณกันว่า หมู่เกาะต่างๆเนี่ยและก็น่านน้ำในทะเลจีนใต้เนี่ยมันร่ำรวยไปด้วย แก๊สธรรมชาติแล้วก็น้ำมันนะฮะนี่เป็นส่วนหนึ่งนะครับ แต่ไอ้ไอ้แก๊สเนี่ย ยังไม่รู้ว่ามันเยอะกันขนาดไหนนะครับ ยังไม่มีใครที่จะประเมินได้ว่า มันมีปริมาณแก๊สหรือน้ำมันเยอะขนาดไหน จีนเนี่ยเคลมว่ามันน่าจะเยอะมากถึงขนาดที่ว่าเรียกเป็นอ่าวเปอร์เซียแห่งที่สอง นะ แต่มันก็ ต้องฟังฟังหูไว้หูนะครับ เพราะว่ามันไม่มีการสำรวจจริงๆ เนื่องจากสาเหตุส่วนหนึ่งก็น่าจะเกี่ยวข้องกับ ความขัดแย้งนี่แหละทำให้สำรวจกันไม่ไม่ไม่สะดวกสักที ถ้าสำรวจขึ้นมาแล้วเนี่ยมันก็ต้องได้รับความเห็นชอบจากทุกฝ่ายนะซึ่งตอนนี้มันเป็นไปไม่ได้เลยนะครับ อีกสาเหตุหนึ่งนะมันเกี่ยวกับเกียรติภูมิของแต่ละประเทศ ซึ่งไม่อยากจะเสียพื้นที่ของตัวเองไปที่ตัวเองได้เคลมกันนะครับ อย่างจีนเนี่ยผมยกตัวอย่างจีนประเทศหนึ่งก็แล้วกันจีนเนี่ย มีปัญหาเรื่องเกียรติภูมิมากในรอบหนึ่งร้อยปีที่ผ่านมา เพราะว่าถูก ชาติใหญ่รังแก แล้วก็กว่าจะตั้งตัวขึ้นมาเป็นมหาอำนาจอำนาจได้อีกครั้งนึงก็เป็นเวลานับร้อยปีนะครับ จีนก็มีวิธีคิดว่าเออเราจะเสียแผ่นดินไปไม่ได้อีกแล้วนะเสียสักนิดนึงก็ไม่ยอม จีนมีท่าทีที่แข็งกร้าวมากเรื่องทะเลจีนใต้ แม้แต่กรณีล่าสุดเนี่ยไม่เกี่ยวกับทะเลจีนใต้คือไปทะเลาะกับอินเดียเรื่องพรมแดนแถวๆทิเบตเนี่ยมันก็เกิดจากวิธีคิดแบบว่าเรา เราจะถอยให้คนอื่นไม่ได้อีกแล้วนะของจีน ประเทศอื่นก็คิดแบบจีนนั่นแหละครับก็คือไม่ถอยให้จีนหรอก มันเป็นที่ ที่ของเรา มันเป็นน่านน้ำของเรา มันเป็นทรัพยากรของเรานะฮะ ประเด็นเนี้ยก็คือถ้าเราหยุดประเด็นไว้ที่ความขัดแย้งระหว่างจีนกับอาเซียนเนี่ยมันก็มันก็จะคุยกันง่ายแหละครับ แต่เผอิญว่า ทะเลจีนใต้เนี่ยมันเป็นน่านน้ำที่มีการสัญจรที่ค่อนข้างพลุกพล่าน แล้วก็มันเป็นเขตอิทธิพลของประเทศอื่นด้วยนะครับ ทะเลจีนใต้เนี่ยมันเป็นทางผ่านสำคัญเลยของเรือสินค้าที่จะเดินทางจากเอเชียตะวันออก แล้วก็เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ไปสู่ส่วนอื่นของโลกของโลกนะครับ ดังนั้นถ้าจีนคุมเนี่ยนะมันมันก็เป็นการคุมผลประโยชน์มหาศาลของชาวโลก มันไม่มีทางที่จะ ปล่อยให้จีนคุมได้หรอกนะครับโดยเฉพาะประเทศที่จีนเรียกว่าเป็นมือที่สาม ซึ่งหมายถึงสหรัฐนะครับสหรัฐเนี่ย มีอิทธิพลโดยตรงในทะเลทะเลจีนใต้นะครับเพราะว่าสหรัฐนี่ก็มีลูกหม้อสำคัญในฟิลิปปินส์คือฟิลิปปินส์แล้วก็ไต้หวัน นะครับ สหรัฐเคยมีฐานทัพ ฐานทัพอากาศและฐานทัพเรือในฟิลิปปินส์ซึ่งเรียกว่าจ่อเส้นประเก้า เก้า เก้าจุดของจีนกันตรงๆเลยนะฮะ พอฟิลิปปินส์สั่งให้สหรัฐถอนกำลังไปฟิลิปปินส์ก็ เปลือยนะเปล่าเปลือยไม่มีอะไรที่ช่วยป้องกัน ในเวลาที่ผ่านๆมาในฟิลิปปินส์ที่พยายามที่จะต่อรองให้สหรัฐเข้ามามีอิทธิพลอีกนะครับหลังจากที่ ตระหนักได้ว่า จีนเนี่ยเริ่มที่จะแข็งกร้าวมากขึ้นเรื่องทะเลจีนใต้นะแต่ว่าล่าสุดเนี่ยก็คือรัฐบาลของ โรดริโก ดูเตเต้เนี่ยไม่ค่อยที่จะ โอนอ่อนให้กับสหรัฐเท่าไหร่นะครับ ก็พยายามที่จะถ่วงดุลอำนาจระหว่างจีนกับสหรัฐนะครับแต่ไปไปมาล่าสุดนี่ดูดูเหมือนว่าดูเตเต้เนี่ยจะ ไม่ไม่สามารถที่จะ ยืนได้เพียงลำพังแล้วต้องหันกลับไปร้องขอ ให้สหรัฐกลับเข้ามาช่วยยันจีนอีกครั้งหนึ่งนะครับส่วนไต้หวันเนี่ยเราก็ชัดเจนอยู่แล้วว่า ได้รับการสนับสนุนจากสหรัฐ สหรัฐก็พยายามที่จะเดินสายเข้ามาในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เพื่อจะเพื่อจะแย่งชิง พื้นที่ในแถบนี้คืนนะครับเพราะว่าเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยเป็นเขตอิทธิพลเดิมของสหรัฐแต่ว่าในช่วง ประธานาธิบดีที่ผ่านมา สองสาม คนเนี่ยได้ละทิ้งภูมิภาคนี้ไปเสียอย่างนั้นนะครับ โดยที่ปล่อยให้ภูมิภาคนี้เป็นเป็นเขต ผลประโยชน์ของจีนไปนะครับซึ่งเป็นเรื่องที่แปลกมากอาจจะวิเคราะห์ได้ว่าเพราะสหรัฐไปพัวพันกับกรณีตะวันออกกลางมากจนไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับ เอเชียเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อีกจนกระทั่งมันเริ่มจะสายไปเพราะจีนเข้ามามีอิทธิพลมากในแถบนี้แล้วก็ สหรัฐเข้ามาอีกครั้งหนึ่งก็พยายามที่จะเจาะ เจาะขาอ่อน นะครับ เจาะยางจีนนะฮะตรงจุดอ่อนก็คือ ทะเลจีนใต้นั่นแหละนะฮะเพราะว่ามันมีมีปัญหาเรื่อง ความชอบธรรมในการอ้างสิทธิ์นะดังนั้นพอสหรัฐเข้ามาปุ๊บ อย่างแรกคือสหรัฐต้องหาพันธมิตร พันธมิตรซึ่งหาไม่ยากแน่นอนในกรณีเช่นนี้แม้แต่เวียดนามซึ่งเป็น คู่กรณีเก่าในช่วงสงครามเวียดนามกับสหรัฐเนี่ยก็กลายเป็นมิตรของสหรัฐไปเรียบร้อยแล้วในการเตรียมพร้อมที่จะฉะกับจีนนะครับโดยโดยมีผลประโยชน์เรื่องทะเลจีนใต้ด้วยกันนะเวียดนามนี่ยอม เซ็นสัญญากับปีศาจก็คือสหรัฐเพื่อที่จะเล่นงานจีนนะเล่นเกมอันตรายนะส่วนฟิลิปปินส์เนี่ยก็เริ่มที่จะเซ็นสัญญา กับปีศาจเหมือนกันนะครับตอนนี้เราก็เหลือแค่ มาเลเซียกับอินโดนีเซียแล้วก็บรูไนนะบรูไนก็ตัดไปเลยว่าเล็ก อินโดนีเซียกับมาเลเซียจะทำไง จะต้านจีนด้วยการเซ็นสัญญาปีศาจกับสหรัฐหรือไม่นะ เรื่องของอินโดนีเซียเนี่ยนะครับมันยาวเดี๋ยว ลองไปอ่านดูใน PostToday นะเดี๋ยวผมจะเขียนในเร็วๆนี้ว่า แนวโน้มของอินโดนีเซียจะเป็นไงส่วน มาเลเซียเนี่ย ยัง คาบลูกคาบดอกนะครับส่วนหนึ่งเพราะมาเลเซียค่อนข้างที่จะ เอียงไปทางจีนนิดๆนะครับพูดกันตรงๆเลยก็ได้นะ และแต่ว่า ในช่วง คิดว่าเป็นปีที่แล้วนะครับที่มาเลเซียเนี่ย ได้มีสมุดปกขาวออกมาเป็นครั้งแรกสมุดปกขาวว่าด้วยความมั่นคงนะครับแล้วแสดง ความกังวลเกี่ยวกับอิทธิพลของจีนในทะเลจีนใต้มากขึ้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยแต่ละประเทศเนี่ยก็เริ่มที่จะแสดงท่าทีเป็นศัตรูกับจีนมากขึ้น นะ ถามว่าจีนจะแก้เกมยังไง นะ ผมคิดว่าวิธีการเดียวที่จีนที่จะแก้เกมไม่ให้สหรัฐเข้ามายุ่มย่ำในในพื้นที่นี้ได้นะครับ ก็คือจีนจะต้องอ่อนข้อให้อาเซียนนะ พยายามที่จะ หาพวกในอาเซียนให้ได้นะครับที่ผ่านมาเนี่ยนะจีนพยายามที่จะ เคลม ทะเลจีนใต้อย่างแข็งกร้าวมากเกินไปจน ละเลย มิตรสหายในภูมิภาคนะพูดตรงๆเลยถึงแม้ว่าอาเซียนจะไม่นับจีนเป็นมิตรก็ตามแต่ว่าจีนจำเป็นจะต้องหามิตรในภูมิภาคนี้ ไม่อย่างนั้นก็เท่ากับเป็นการเชิญมือที่สามเข้ามาในทะเลจีนใต้นะครับ สหรัฐเข้ามานี่มีประโยชน์ไหมนะครับหลายคนอาจจะคิดว่าเออ เราโปรจีนหรือเปล่าไม่นะครับเราก็พยายามเป็นกลางสหรัฐเข้ามามีประโยชน์ไหมมันก็มีประโยชน์นะครับเพราะว่าจีนเนี่ยก็ไม่ใช่ประเทศที่เป็นประเทศที่จิบจอยนะครับเป็นมหาอำนาจแล้วก็ท่าท่าทีจีนเนี่ยต่อทะเลจีนใต้มันแข็งกร้าวมากเกินไปแสดงให้เห็นว่าแม้ว่าจีนจะพยายามพูดว่าจีนไม่มีท่าทีก้าวร้าวในการรุกรานประเทศอื่นก็ตามนะแต่ว่าท่าทีต่อทะเลจีนใต้เนี่ยมันมันค่อนข้างที่จะมันคนละพูดกันคนละเรื่องเลยนะครับเหมือนกับว่าจีน แข็งกร้าวมากเกินไปไอ้คำว่าคำว่าสันติภาพเนี่ยมันดูเป็นแค่โวหารไปนะครับ ดังนั้นเนี่ยจีนจะต้องแสดงความจริงใจ ด้วยการสร้างพันธมิตร ในทะเลจีนใต้ขึ้นมาไม่ใช่สร้างศัตรูนะครับ อาเซียน ก็ต้อง ลดความแข็งกร้าวลงนะฮะ เพื่อที่จะ สร้างสมดุลในภูมิภาคนี้นะครับสหรัฐเนี่ยก็ควรที่จะ หยุดไว้ที่กวมหรือไต้หวัน หรือ ญี่ปุ่นเท่านั้นนะครับ นะฮะเราก็ห้ามสหรัฐไม่ได้หรอกเพราะว่าสหรัฐต้องการที่จะอ้างสิทธิ์อ้างอิทธิพลเหนือเหนือพื้นที่นี้แต่ว่าในกรณีสมมุติเนี่ยนะครับอาเซียนจำเป็นที่จะต้องหยุดสหรัฐไว้ที่นอกเส้นประเก้าจุดนะคือนอกทะเลจีนใต้ไม่ให้สหรัฐเข้ามา เพราะทุกวันนี้มันก็ยุ่งพอแล้วนะ ยกเว้นว่าจีนจะแข็งกร้าวมากเกินไปนะครับมันก็ไม่มีทางแล้วที่จะอาเซียนที่จะ ที่จะ โอนอ่อนให้จีนได้นะครับ กลับมาที่ข้อเสนอนะครับมันมีทางทางออกอย่างที่ผมบอกไปนะฮะ จีนเนี่ย ก็เพิ่งเชิญทูต ของอาเซียนในปักกิ่งมาคุยกันว่าเออเดี๋ยวเราจะ เร่งรัดเรื่อง การคุยเรื่อง Code of Conduct Code of Conduct ก็คือแนวทางปฏิบัติร่วมกันในทะเลจีนใต้ ซึ่ง มันยืดเยื้อมานานแล้วครับหลายประเทศในอาเซียนเนี่ยก็รอจีนว่าเมื่อไหร่จีนจะจริงจังกับเรื่องนี้สักที ให้มันออกบรรทัดฐานให้มันชัดเจนว่าแต่ละประเทศเนี่ยเรื่องพรมแดนเนี่ยยังเคลียร์กันไม่ถูกก็ทิ้งไว้ก่อนแต่ว่าวิธีการใช้ผลประโยชน์ร่วมกันเนี่ยมันจะต้องมีก็คือมี Code of Conduct ร่วมกันว่าจะใช้น่านน้ำยังไง นะจะให้เรือแล่นยังไงใครจะเป็นคนช่วยคุมเรือนะ แก๊สธรรมชาติน้ำมันถ้าเจอแล้วจะแบ่งกันยังไงนะฮะ นะหรือหมู่เกาะอะไรที่มันยังไม่มีใครเคลมเนี่ยก็อย่าเพิ่งมีใครไปเคลมปล่อยมันไว้ก่อน นะครับ ที่เคลมแล้วลากเส้นประลากเส้นอะไรทับกันไปเนี่ย ทิ้งไว้ก่อนคุยกันเรื่องผลประโยชน์เฉพาะหน้าก่อน นะนี่คือ Code of Conduct นะครับ จีนนี่เตะถ่วงเรื่องนี้มานานนะครับ ราวกับว่าพยายามจะให้มันเป็น status quo ก็คือให้มันเป็นแบบเรื่อง เรื่องเรื่องปกตินะฮะเหมือนกับว่ามีก็ได้ไม่มีก็ได้ จีนทำอย่างนี้ไม่ได้จีนจีนได้ตระหนักแล้วว่าถ้ามัวแต่เตะถ่วงเรื่อง Code of Conduct นะครับ สหรัฐนี่เข้ามาแน่นอน แล้วก็มันก็เข้ามาอย่าง จ่อกอหอยและจีนก่อหอยจีนแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ ระหว่างที่จีน กำลังรับมือกับการคุกคามของสหรัฐในจีนใต้สหรัฐก็ไปวางหมากที่ รอบนอกชายฝั่งนะครับด้วยการคุยกับญี่ปุ่นที่เกาะกวมนะครับในเวลาไล่เลี่ยกัน กับที่มีการเผชิญหน้ากันในทะเลจีนใต้เนี่ย ญี่ปุ่นแสดงท่าทีว่า อาจจะยอมให้สหรัฐเข้ามาติดตั้งระบบป้องกันขีปนาวุธ นะครับ เอจิส นะครับ ซึ่งญี่ปุ่น ตอนแรกๆบอกว่าไม่เอา นะครับ คล้ายๆฟิลิปปินส์ตอนแรกไม่อยากจะเอาสหรัฐกลับเข้ามาตั้งฐานทัพ พอเห็นจีนมันคุกคามมากๆเนี่ยญี่ปุ่นกับฟิลิปปินส์ก็เปลี่ยนใจนะครับ จีนก็คงจะต้องตระหนักแล้วว่า ถ้าจีนแข็งกร้าวมากไปกว่านี้เนี่ยก็เท่ากับเชิญศัตรูเข้าบ้านตัวเอง วิธีการที่ดีที่สุดก็คือยอมอ่อนผ่อนปรนซะ ไอ้วิธีคิดที่บอกว่าเราเสียแผ่นดินไปไม่ได้อีกแล้วเนี่ยเป็นวิธีคิดที่มันดื้อแพ่งนะฮะ ใช้การไม่ได้นะครับ ไม่มีไม่มีเขาเรียกว่า ลูกผู้ชายไม่ยอมหักไม่ยอมงอนะฮะ ลูกผู้ชายต้องยืดหยุ่นนะครับ ถ้าจีนต้องต้องคิดใหม่ทำใหม่ <coughs> ไม่อย่างนั้นเนี่ยมันจะเสียไปทั้งยวง เราก็จะเห็นแล้วว่า จีนเชิญ ทูตอาเซียนไปคุยบอกว่าเดี๋ยวเราจะรีบคุยเรื่อง Code of Conduct กันนะ นะครับ จีนแสดงท่าทีอย่างนี้แล้ว แต่อาเซียนก็ยังกังวลนะฮะ ยังสงสัย กังขาในท่าทีทีจีนเพราะเตะถ่วงมาตลอดจู่ๆจะมาคุยเรื่องนี้ เหมือนกับว่าซื้อเวลาหรือเปล่า นะฮะ ผมคิดว่าจีนซื้อเวลาไม่ได้อีกแล้ว ทุกวันนี้ เห็นได้ชัดแล้วว่า ถ้ามัวแต่เตะถ่วงสร้างภาวะการที่มันคลุมเครืออย่างนี้ต่อไปเนี่ย มันเท่ากับเชิญมือที่สามเข้ามาให้มีความชอบธรรมนะครับ จีนจะต้องสร้าง Code of Conduct ให้ชัดเจน Code of Conduct นี้มันก็จะเป็นเสมือนหนึ่ง พันธสัญญาระหว่างอาเซียนกับจีน ว่าจะอยู่ร่วมกันฉันมิตร มีอะไรก็แบ่งปันกันนะครับ ไม่ใช่ว่าข้าเป็นพี่ใหญ่ข้าจะเคลมอยู่คนเดียว หรือว่าประเทศเล็กประเทศน้อยบอกจะดื้อว่าจะเอาอย่างงู้นเอาอย่างนี้งองแงกัน ไม่ใช่ครับต้องคุยอย่างเป็นผู้ใหญ่ ต้องคุยกันว่า ส่วนแบ่งต้องแบ่งให้เท่ากันไม่ว่าประเทศใหญ่ประเทศเล็กนะครับ ผลประโยชน์ในทะเลจีนใต้ มันจะต้องไม่ใช่ของจีนประเทศเดียว หรือจะต้องไม่ใช่ของเวียดนาม ไม่ต้อง จะไม่ใช่ของประเทศใดประเทศหนึ่งนะต้องแชร์ร่วมกันนะยกเว้นประเทศอื่นที่ไม่มีกรณี พิพาทเกี่ยวข้องอย่างเช่นไทยเนี่ยเราก็ไม่เกี่ยวข้องนะครับ ถามว่า <coughs> ไทยจะทำยังไงกับกรณีอย่างนี้นะครับ ส่งท้าย ที่ผ่านมาไทยมีท่าทีที่ดีอยู่แล้ว เพราะว่าไทยมี ความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างดีกับจีน แล้วก็ไทยก็เป็นมหามิตรเก่าของสหรัฐนะครับ อย่างเราจะเห็นว่า หลังจากที่ นะฮะผบ.ทบ.ของสหรัฐเข้ามาคุยกับทางไทยเนี่ยนะเดินก็เดินทางเข้ามานะสีจิ้นผิงก็ยกหูคุยกับ พลเอกประยุทธ์เลยนะครับ คุยกันเรื่องโควิดอะไรกันต่อมีอะไรนะ ซึ่งผมคิดว่าคงไม่ได้คุยกันเรื่องแค่นี้หรอกนะฮะมันจะต้องเป็นเป็นการแสดงจุดยืนว่าเออไทยเนี่ยอย่าเพิ่งรีบเข้าหาสหรัฐนะครับ แต่ไทยเองก็คงจะเดินเกมว่า เราจะคบจีนอย่างเดียวไม่ได้นะวิธีการการทูตของไทยก็คือเราก็ต้องคบมหาอำนาจหลายๆฝ่ายมาพร้อมกันเพื่อจะสร้างดุลอำนาจที่มัน เป็นอันตรายน้อยที่สุดต่อเรานะครับอาเซียนก็ต้องทำงี้ นะก็ต้อง ก็ต้องเป็นมิตรกับจีนนะครับสร้างจุดร่วมให้ได้ ในขณะเดียวกันเราก็ต้อง ยินดีที่สหรัฐมา ตั้งฐานอยู่รอบๆนะครับเราไม่สามารถไล่สหรัฐได้หรอกครับ สหรัฐก็เป็นพี่ใหญ่เก่าของแถบนี้แล้วก็มีฐานทัพล้อมรอบ แปซิฟิกนะฮะเป็นเจ้าแปซิฟิกเราไม่สามารถที่จะไล่สหรัฐไปได้และสหรัฐก็ไม่สามารถที่จะเปลี่ยน เป้าหมายในทะเลจีนใต้ได้ง่ายๆนะครับวิธีการที่ดีที่สุดคืออาเซียนจะต้องถ่วง ไม่ให้สองยักษ์เนี่ยมาใช้พื้นที่ทะเลจีนใต้มาทะเลาะกัน เพราะความชิบหายเนี่ยมันจะตกกับอาเซียนนะฮะ นะกลับมาที่ไทยนะครับส่งท้ายจริงๆไทยเนี่ยมีดีกรีค่อนข้างดีในฐานะที่เป็นมิตรของสหรัฐที่ดีแล้วก็เป็น เพื่อน ที่ดีของจีนด้วยนะฮะที่ผ่านมาไทยก็พยายามที่จะเป็นคนกลางในการเจรจาความขัดแย้งเรื่องพวกนี้นะครับภาษีของไทยดีมากในเรื่องพวกนี้นะครับซึ่งผมเคยบอกไปว่า ไทยเนี่ยต้องใช้ ความได้เปรียบ ในด้านนี้นะครับความได้เปรียบในการเป็นคนกลางในการเจรจา ไทยจะต้องทำหน้าที่คล้ายๆกับเป็นสวิตเซอร์แลนด์ ในการเป็นประเทศเป็นกลางเป็นกลางจริงๆ นะฮะ การทำเช่นนี้จะช่วยแก้ปัญหาในภูมิภาคได้ด้วย และมันจะทำให้ประเทศไทยปลอดภัยจากความขัดแย้ง ด้วยในกรณีที่มันแก้ไขความขัดแย้งไม่ได้และนำไปสู่การเผชิญหน้าแบบสงคราม อะไรขึ้นมาอย่างเงี้ยประเทศไทยก็จะปลอดภัยเพราะว่าเรามีสถานะที่เป็นกลางจริง เป็นกรรมการจริงๆนะครับอันนี้ก็ฝากให้ผู้หลักผู้ใหญ่ในประเทศหรือว่าผู้ที่เกี่ยวข้องได้ตระหนักในเรื่องนี้ด้วยไม่ใช่ว่าประเทศไทยอยู่ห่างจากทะเลจีนใต้ แล้วก็ไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมันนะครับเราสามารถใช้ข้อได้เปรียบในจุดนี้ได้เพื่อที่จะสร้าง เกราะป้องกันให้ประเทศเรานะครับนะฮะอย่างที่บอกไปตอนที่มี กรณีเรือเรือดำน้ำแล้วก็คุยกันว่า เออไม่จำเป็นจะต้องซื้อเรือดำน้ำอย่างเดียวหรอกครับ เราสามารถใช้อาวุธลับอย่างเช่นการทูตได้อันนี้ก็เป็นตัวอย่างอย่างหนึ่งเหมือนกันนะครับ วันนี้ The Expert กับผมกรกิติฐานก็หมดเวลาลงแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวสัปดาห์หน้ามีประเด็นร้อนอะไรก็เดี๋ยวมาคุยกันต่อนะครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านครับวันนี้สวัสดีครับ The Expert วิเคราะห์เจาะโลกกับกรกิจดิษฐาน
This is PostToday Podcast.